วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกานะคะ คุณวันธนาโอทองค่ะ จะเดินทางจากราชบุรีมาแจ้งความเอาผิดเจ้าหน้าที่ในทุกข้อหาที่เกี่ยวข้องที่กองปราบค่ะ ถนนพหลโยธิน ติดแดนเนรมิตเดิม คุณวันธนาโอทองคือใคร คุณวันธนาโอทองคือ ชาวจังหวัดราชบุรี ที่เมื่อวานไปรอรับนายกรัฐมนตรีที่ลงไป
อืม
เขาใช้คำว่าตรวจราชการนะ แต่ว่าจริงๆถ้าเอ่อ
อ๋อได้ได้ได้ยินข่าวได้ยินข่าว
เอ่อเอ่อเอ่อนั่นแหละที่เขาคือเขาใช้คำว่าตรวจราชการ แต่ว่าบางภาษาชาวบ้านคือลงไปปราศัยหาหาเสียงนะคะ
อาสิ ครับ
คุณวันธนาโอทองถ้าใครติดตามคลิปใน ทวิตเตอร์ อะไรก็คงจะเห็นละนะคะ ว่าเมื่อวานนี้คือเธอกำลังจะพยายามที่จะเอ่ออาจจะตะโกนคำบางคำเพื่อที่จะให้ไปรอต้อนรับนายกเนี่ยก็ถูกตำรวจหญิงสองคนกรูเข้าไปปิดปากปิดจมูกแล้วก็ล็อกคอแล้วก็ ลากเข้าไปในซอกรถตู้แล้วมีตำรวจผู้หญิงผู้ชายอีกคนหนึ่งก็ช่วยกันลากเข้าไปแล้วก็มีตำรวจอีกคนหนึ่งเอาร่มมาปิดมาบังไม่ให้ผู้สื่อข่าวเห็นค่ะแต่ว่าภาพนี้นี่คือก็แชร์กันไปใน ทวิตเตอร์ หลายคลิปแล้วก็ดูหลายรอบเหมือนกันค่ะ ดูดูด้วยความอับอายค่ะ จบข่าวค่ะสำหรับนะ
คุณคุณตาพอดีเรื่องนี้ผมสนใจ
เออ
ผมก็เลยยกหูไปหาคนที่รู้จักนะครับ ก็เอางี้นะฮะชัดๆนะ คือ เขาก็มีข่าวแล้วล่ะ ว่าจะมีใครมาปกติแล้วเวลา เวลาใครจะไปจะมาผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเขาก็จะมีการเช็คข่าวนะครับ แล้ว คุณป้าท่านเนี้ยก็ก็เป็นหนึ่งใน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 ข่าวซึ่งคงต้อง จับตาดูเป็นกรณีพิเศษนะครับเพื่อว่า เพื่อจะไม่ให้มันเกิดปัญหาอะไรก็ตามก็ว่ากันไป เพราะว่าเท่าที่ทราบนี่คุณป้าคนนี้เขาก็เคยเป็น ผู้สมัครสสนะครับสสพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งในปีหกสอง นะครับ ก็ก็ก็ background ก็ก็ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา แต่คือคือผมอย่างที่ผมบอกกันนะฮะก็ขิงก็ราข่าก็แรงนะครับแต่ว่าวิธีการที่มันแสดงออกในทาง ที่เราเห็นเมื่อวานนี้ในทางทีวีเนี่ย ไม่ดีเลยคุณตะ ผมว่าไม่ดีเลยแล้วไอ้สิ่งที่เขาออกมาแถลงข่าว นะครับออกมาพูดกับสิ่งที่เราเห็นในในวิดีโอเนี่ย มันไม่ค่อยสอดคล้องกันเลยอ่ะ เขาบอกว่าแค่ปิดปากเฉยๆอันนี้อุดปากอันนี้ก็ลากเข้าไปในข้างรถอะไรเงี้ยนะฮะ คือคุณต้องทำอะไรขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ยนี่มันประชาชนนะเนี่ยนี่มันไม่ใช่ คุณไปปิดหูปิดตาประชาชนได้ยังไงอ่ะ อย่างดีเต็มที่นะผมว่า ถ้าเป็นผมนะคุณก็ปล่อยให้พูดก็พูดไปนะครับเราก็ดูว่าจริงๆแล้วถ้าไปแตะต้องแต่แต่เนื้อต้องตัวแบบนี้ถ้าเป็นอเมริกาเนี่ยตายคาที่แล้วฮะเขาสู้กันตายเลย แต่บ้านเราขนาดถึงถึงตัวถึงตัวแล้วจับกระชากลากจูงคนไปแบบนี้ผมว่าอันนี้ไม่ใช่แล้วล่ะ ไม่ใช่แล้วฮะอันนี้อันนี้มันไม่เข้าข่ายละเมิดสิทธิส่วนบุคคลละ นะครับ ครับผม อ้าวเงียบเลย
พี่ใหญ่อย่างกรณีเนี้ยสมมติว่าสมมติว่าป้าคนนี้เขาสมมติว่าเออเขาเขาไปฟ้องอ่ะคือคือแน่นอนศาลอาจจะไม่ตัดสินเลยแต่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องไหมครับว่า ว่าอะไรอ่ะว่าทำเกินกว่าเหตุหรือว่าทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ย
แจ้งความแล้วครับฟ้องฟ้องฮะฟ้องครับ ฟ้องฮะเขาฟ้องอยู่แล้วครับคือคือเขาก็มีบาดแผลในตัวมีแผลแผลถลอกอะไรในตัวเขาฟ้องอยู่แล้วครับ
โอเค
คือคือผมคิดว่าฟ้องแล้วชนะด้วยนะ คุณปุ๊ ผมเชื่อว่าฟ้องแล้วชนะด้วย เพราะมันมีหลักฐานมีแผลเป็นเป็นเป็นพยานต่างๆคือคุณ เอางี้ คุณคุณคุณปุ๊กับผมทะเลาะกันเนี่ยเราทะเลาะกันเนี่ยสมมุตินะ ผู้ชายผู้ชายทะเลาะกันสมมติเมาก็ไม่เมาก็แล้วแต่นี่นะครับ ถ้า สมมติผมต่อยคุณปุ๊ก่อนเนี่ยผมผิดเลยนะถูกไหมฮะ เฮ้ยผมเข้าไปถึงคุณผมผมไปผลักคุณคุณปุ๊ก่อนเนี่ยผมผิดเลยนะ
ใช่ครับ
คือคือความหมายคือใครเริ่มก่อนน่ะถูกไหมฮะ
อืม
ใครคุณจะด่าคุณก็ปล่อยให้เขาด่าไปสิ
อืม
ถูกไหมก็ไม่ไม่ไม่เห็นจะไปลงมือลงไม้อะไรขนาดนั้นเลยสมมุติถ้าเกิดมีคนด่าสักห้าร้อยคนน่ะที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องใช้ทั้งคนทั้งกองทัพไปไปไปทำให้คนห้าร้อยคนหยุดเหรอ
อืม
คุณหยุดการพูดไม่ได้หรอก
เต็มที่ใช่
อืม
เต็มที่ก็โดนหมิ่นประมาทอะสมมติว่าด่าอะไรที่มันก็ก็แค่ฟ้องหมิ่นประมาทถูกไหมแต่ว่าแต่ว่าการเอ่อยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าบุคคลนั้นกำลังจะเข้าไปทำร้ายร่างกายถือว่าเป็นการป้องกันตัวก็ว่ากันไป
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดแค่แค่แค่ปิดปากแล้วก็ปิดปากลากไปผมว่าก็ก็ ก็ก็ดีนะครับพี่ถ้าถ้าเกิดมี มีอะไรอ่ะมีมีกรณีให้เห็นเป็นวิดีโอคลิปนะครับก็จะได้เห็นมาตรฐาน
ผมอยากให้เป็นกรณีตัวอย่างจังเลยอะว่ากรณีของประชาชนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลแล้วถูก แล้วถูกทำกระทำกันแบบเนี้ยผมว่าอันนี้มัน เลวร้ายมากเลวร้ายมากซึ่งซึ่งผมคิดว่ามัน มันมันรับไม่ได้ฮะผมผมคนหนึ่งผมก็รับไม่ได้
มีกำลังเชิญท่านหนึ่งขึ้นมา ท่านนี้นี่น่าจะรู้ดีพี่ใหญ่
ครับ
คุณดำรงพุทธานครับ ผมอินไว้ไปแล้วครับผม
ครับผม
อินไว้คุณดำรงไปแล้ว
พี่ลงพี่ลงกลับมายังฮะ
เอ่อพี่ดำรงตอนนี้อยู่ที่หาดใหญ่ครับ
หาดใหญ่ อ๋อครับครับผม
เอ่อผมผมกดเชิญแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตก่อนที่คุณดำรงจะขึ้นมานะผมก็กดเชิญไปเหมือนกัน เดี๋ยวจะส่งคลิปเบื้องหลังนะฮะของการ plan ที่จะ attack นายกเมื่อวาน ไปให้ดูในไลน์กลุ่มและอาจจะเปลี่ยนความคิดกันใหม่นะครับคือ ภาพที่เราเห็นเนี่ยสื่อมวลชนน่ะทั้งหลายทั้งปวงหรือที่เราเห็นน่ะมันก็มีสองด้านเสมอมันอยู่ที่เราได้ดูครบหรือเปล่า ผมเรียนพี่ใหญ่ได้เลยว่าฟ้องสามศาลก็แพ้ครับเพราะว่ามีเจตนารมณ์ชัดเจน แล้วก็ถ่ายคลิป ไว้ชัดเจนว่าต้องการทำอะไรนี่จริงๆนี่ถ้าเป็น เมืองนอกนี่ผมว่าโดนหนักกว่านี้นะวิ่งเข้าไปชาร์จนายกคือคือเราต้องเขาเราต้องแยกสองเรื่องก่อนนะ คือระหว่างความเป็นพลเอกประยุทธ์กับความเป็นนายกรัฐมนตรีนะในขณะที่กำลังดำรงตำแหน่งเป็นนายกอยู่เนี่ยมันบุกเข้ามาแบบนี้ไม่ได้อะนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งคลิปไปดูให้ให้ให้ได้ดูในไลน์กลุ่มแล้วกัน
เออผมผมมีฮะผมมีคนหนึ่ง คือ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 ประเด็นอย่างนี้ข่าวนี่เอางี้นะฮะเอาเอาเอาข่าวของผมนะ
อ่าอ่านั่น
ข่าวเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามีในกในขอนางนางกนางงอเนี่ย
อ่าถูกอ่าอ่าถูกต้องถูกต้องอันนี้ทีมทีม advance ไม่ได้เรื่องของนายก
ใครใครใครบ้าง นะครับ ครับอันที่หนึ่งอันที่สองคือเขาก็ต้องประกบนะจริงๆแล้วพอประกบเนี่ยมันต้องมีมีวิธีการที่จะไม่ให้ไปกระทบกับสิทธิส่วนบุคคล แต่ทีนี้พอประกบเสร็จปั๊บเนี่ยตอนที่เข้ามาชาร์จเนี่ยนะแน่นอนผู้นำประเทศเนี่ยถ้าใครเข้ามาขนาดนี้ ถ้าเป็นอเมริกันก็ยิงนะฮะถูกไหมฮะถ้าเป็นอเมริกันเขาก็ยิงแล้วแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันก็ต้องประเมินสถานการณ์ก่อนล่วงหน้าเนี่ย
พี่ใหญ่เขาไม่ได้เข้าชาร์จนะพี่ใหญ่
ผมคือคือ คือผมผมอยู่หน่วย ครับ
ประชาชนที่มาเนี่ยที่โดนปิดปากปิดจมูกไม่ได้เข้าชาร์จเขาแค่ยืนแล้วก็ตะโกนค่ะ
มัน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 มีฮะคือคือเอ่อที่ที่ที่คุณหนึ่งบอกมันมันมีผมผมก็มีฮะคือคือมันอย่างที่คุณหนึ่งพูดเนี่ยมันมันมีมันมีหลักฐานแล้วก็มันคือคือเขาพร้อมฮะเขาพร้อมที่จะแต่ว่า
อ่า
คือเขาพร้อมขนาดจะกระโดดขวางรถแต่คุณตามันมีมันมีคลิปเข้าอัดเอาไว้แสดงเจตนารมณ์เลยชัดเจนเลยเป็นไวรัลด้วยอันเนี้ย
เขาเขาจะชาร์จทำอะไร ใช่ใช่ใช่ มีมีครับมีครับมีครับ
ที่ที่ผมเห็นนะฮะผมดูทีวีอยู่ที่หาดใหญ่เนี่ยก็คือคุณป้าคนหนึ่ง ท่านจะออกมาพูดอะไรแล้วก็มีคนชูสามนิ้ว แล้วก็มีหน่วย ป้องกันหรือขจัดไม่ให้บุคคลเหล่านี้เนี่ยเข้ามาพูดเข้ามาตะโกนอะไรเนี่ย ได้ลากคุณป้าไปผมเห็นสองคนเนี่ยจับแขนท่านคนละคนแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งก็คงจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับพยายามปิดปากคุณป้าปิดปากท่าเดียวเลยแล้วผมก็มานั่งนึกว่าเฮ้ยถ้าเผื่อไปปิดจมูกท่านด้วยปิดปากท่านด้วยแล้วก็ขาดลมหายใจเราจะทำไงตายนะเนี่ยแล้วก็ได้ยินเสียงว่าเป็นลมเป็นลมแล้วเป็นลมแล้ว ไอ้อย่างนี้เนี่ยมันทำให้สามารถให้สื่อทั่วโลกสามารถพูดได้ว่า บ้านเมืองไทยเนี่ยปิดหูปิดตาปิดปากประชาชนเนี่ยเห็นชัดๆเลยว่าปิดปากจริงๆเลยนะฮะ ผมยอมรับไม่ได้ครับ ผมยอมรับไม่ได้เลยแล้วก็เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงด้วย หามกันไปลาก ถูลู่ถูกังกันไปนะฮะอย่างกับเหมือนอยู่อย่างกับ ในประเทศที่เดินขบวนต่อต้านรัฐบาลนะฮะ อันนี้ก็มีเสียงออกมาว่าไม่ใช่หน่วยของ นายกรัฐมนตรีก็คงจะเป็นเจ้าหน้าที่พื้นบ้าน ในท้องถิ่นนั้นนั่นแหละครับ แต่ภาพนี้เนี่ยมันจะเป็นภาพที่จะ สังคมและสื่อจะใช้เอามา สามารถที่จะตำหนิติเตียน หน่วยราชการหรือรัฐบาลนี้ว่า ปิดปากประชาชนปิดปากประชาชนครับ
ผมผมเพิ่มเติมที่ลงนะครับเอ่อแล้วก็ที่คุณหนึ่งบอกว่ามีคลิปเนี่ยผมก็มีนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าเนื่องจากผมผมผมทำงานแบบนี้มาก่อนนะผมก็เข้าใจแล้วก็มีมีข้อมูลพอสมควร คือมีการเตรียมการมาจริงฮะอันนี้ต้องยอมรับว่าจากข้อมูลที่ผมไปอยู่เนี่ยมีการเตรียมการเพื่อที่จะมาต่อต้านเพื่อที่จะมาอะไรก็จริง อันนี้เรื่องจริงนะครับ อันที่สองแต่ก็กลับมาหา concept เดิมที่ผมพูดกับคุณปุ๊เมื่อสักครู่เนี่ยผมกับคุณปุ๊ทะเลาะกันแล้วผมเริ่มต่อยคุณปุ๊ก่อนเนี่ยหรือผมไปผลักคุณปุ๊ก่อนเนี่ยผมผิดคำถามคือเจ้าที่ที่เข้าไปชาร์จเนี่ยคุณเข้าไปชาร์จในลักษณะอย่างนั้นเนี่ยคุณผิดแล้วครับ คุณผิดแล้วครับ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นมันกำลังจะเกิดขึ้นคุณได้แค่ปัดระวังเท่านั้นเองนะครับคุณไม่สามารถจะเข้าเข้าไปล็อกประชิดตัว
และ และเขาเตรียมการดีนะขอโทษขอขัดขัดขัดคุณใหญ่คือมีการเอาร่มมาบัง
ไปปิดปากแบบนี้ ครับ ครับ
นะฮะเพื่อไม่เห็นพฤติกรรมเพื่อไม่ให้เห็นเพื่อไม่ให้กล้องเห็นถ่ายภาพที่คุณป้าถูก
อ่าครับครับครับ
ถูก จะว่าทำร้ายร่างกายก็ไม่เชิงนะถูกปิดปากเนี่ยมันก็ละเมิด ละเมิดเป็นในร่างกายของ ของบุคคลแล้วนะครับ
ครับ
คือมีเอาร่มมากันเนี่ยแสดงว่ามีการเตรียมการอันนี้ไม่ยอมรับว่าเข้าท่าและมีเสียงว่าถ่ายไปทำไมถ่ายไปทำไมเอาก็ถ่ายไปเพื่อประจานพวก
<laughs>
พวกมึงที่ทำอย่างนี้กับประชาชนนะ นะฮะ
แต่แต่สิ่งสำคัญที่มันเกิดขึ้นภาพที่ออกไปทั่วโลกผมเชื่อว่าออกไปทั่วโลกนะครับ
ครับครับ
มันจะถูกมองว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีเสรีภาพในการแสดงออกความคิดเห็นนะครับเรื่องการปิดหูปิดตาปิดปากประชาชนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วแล้วมันก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่ในประเทศไทยอันนี้อันนี้ไม่ดีฮะในภาพลักษณ์ของประเทศไทย